สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ครูเจตแล้วก็ Hi Social Channel นะครับ พบกันได้ที่นี่ทาง YouTube Hi Social Channel นะครับ แล้วก็รวมถึงที่ Facebook Fanpage Hi Social Channel เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้จะมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์มาให้ได้ติดตามกันต่อนะครับ เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ไทยในส่วนของภูมิปัญญาไทยนะครับ EP ที่ 10 กันแล้วนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับภาพสวยๆจากอจท.ด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดตามมาตลอดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ฝากให้กับผู้ที่ติดตามนะครับ ได้กดติดตามกันด้วย แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปดีๆ มาให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อนะครับ รวมถึงน้องๆที่จะไปใช้ในส่วนของการสอบในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ และเดี๋ยวใน EP ต่อๆไปก็จะมามีเรื่องราวของสังคมศึกษานะครับ มาให้ได้ติดตามกันต่อแบบนี้ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของภูมิปัญญาไทยในประวัติศาสตร์นะครับ มาเรื่องราวของภูมิปัญญาไทยเป็นสิ่งที่ หลายคนนะครับก็ เคยเรียนมาแล้วนะครับ จริงๆแล้วภูมิปัญญาไทยก็คือสิ่งที่เกิดจากการสร้างสรรค์ของคนไทยนะครับ โดยอาศัยทรัพยากรบนผืนแผ่นดินไทยนี่แหละนะครับ ในการที่จะสร้างสรรค์ความเจริญขึ้นมานะครับ การสร้างสรรค์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยนะครับ เราจะมาดูเนื้อหาในวันนี้กันก่อนนะครับสำหรับเนื้อหาที่เราจะได้ศึกษากันในวันนี้จะเป็นเรื่องหัวข้อย่อยอย่างเช่นนะครับ การสร้างสรรค์วัฒนธรรมไทยนะครับ การสร้างสรรค์ภูมิปัญญาไทย ตัวอย่างภูมิปัญญาไทยในประวัติศาสตร์ ปัจจัยที่ส่งเสริมการสร้างสรรค์วัฒนธรรม และภูมิปัญญาไทยนะครับ รวมถึงบุคคลที่ส่งเสริมการสร้างสรรค์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยกันด้วยครับ การสร้างสรรค์วัฒนธรรมไทย อย่างที่บอกไปว่าวัฒนธรรมหรือว่าภูมิปัญญาเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดจากการสร้างสรรค์ของมนุษย์นะครับ ที่ ใน การใช้ทรัพยากรที่มีในท้องถิ่น เพื่อสร้างสมความเจริญงอกงามขึ้นในสังคม แล้วก็เอาไปใช้ในการดำรงชีวิตครับ ปัจจัยที่ก่อให้เกิดวัฒนธรรมไทยกันก่อนนะครับ การรับเอาความเจริญจากวัฒนธรรมอื่นนะครับ อย่างเช่น การรับเอาศาสนาพราหมณ์ฮินดูจากอินเดียผ่านเขมรนะครับ รับศาสนาพุทธจากอินเดียผ่านมาทางลังกา หรือแม้กระทั่งในสมัยสุโขทัยนะครับ ที่มีการ รับเอามีการประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมานะครับ ซึ่งรับอิทธิพลจากมอญและก็เขมรครับ ปัจจัยด้านสังคม และสภาพแวดล้อมนะครับก็ อย่างเช่นสังคมเกษตร ชาวนาทำนานะครับก็มีชีวิตที่ผูกพันกับข้าวนะครับมีความเชื่อเรื่องของพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับข้าวนะครับ ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์นะครับอย่างเช่นสมัยสุโขทัยเนี่ยเมืองสุโขทัยก็จะมีดิน ที่มีลักษณะเป็นดินทราย ซึ่งทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่าดินทรายเนี่ยมันไม่อุ้มน้ำนะครับก็พอถึงหน้าแล้งปุ๊บเนี่ย สุโขทัยก็จะแล้งครับ เขาก็จะมีการแก้ปัญหาด้วยการชักน้ำการกักน้ำ การระบายน้ำเหล่านี้ฮะถือเป็น วัฒนธรรมที่เกิดขึ้นมานะครับ ในช่วง ต่างๆแล้วก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดวัฒนธรรมไทยขึ้นมานะครับ วัฒนธรรมไทยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแต่ถ้ามีลักษณะที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องเราจะเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาไทยครับ การมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ วัฒนธรรมไทยนะครับ วิธีการมีส่วนร่วมเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะฮะอย่างเช่น การ สนับสนุน ให้ มีการส่งเสริมวัฒนธรรมทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับหรือแม้กระทั่งเวลาที่มีการท่องเที่ยวเราก็จะส่งเสริมการท่องเที่ยวในภูมิภาค เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วยนะครับ การมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆที่ส่งเสริมวัฒนธรรมในชุมชน รวมถึงการเข้าร่วมกิจกรรมชมรมต่างๆนะครับที่ตั้งขึ้นเพื่อ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับ การสร้างสรรค์ภูมิปัญญาไทยนะครับอย่างเช่น ก็จะมีเรื่องของปัจจัยที่ทำให้เกิดภูมิปัญญาไทยนะครับ ปัจจัยอันแรกเลยก็คือการได้รับอิทธิพลจาก วัฒนธรรมอื่นนะครับอย่างเช่นในสมัยของสุโขทัยพระมหาธรรมราชาที่1หรือพญาลิไทยนะครับก็ทรง พระราชนิพนธ์ไตรภูมิพระร่วงนะครับซึ่งเป็น บทพระราชนิพนธ์ที่เกี่ยวกับความเชื่อด้านศาสนานะฮะซึ่งก็รับมาจากทางอินเดีย ปัจจัยด้านสังคมและวัฒนธรรมสภาพแวดล้อมเนี่ยนะครับเช่นสุโขทัยคิดสร้างระบบ ชลประทานเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ ในหน้าแล้งรวมถึงในหน้าน้ำเยอะด้วยนะครับก็เก็บไว้ใช้ได้อีกต่อหนึ่ง ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์นะครับอย่างเช่นสถาบันกษัตริย์ การสร้างสถาบันให้ เกิดเป็นศูนย์รวมจิตใจซึ่งก็มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยกันแล้วนะครับ การมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ภูมิปัญญานะครับก็เกิดขึ้น ในลักษณะที่เป็นการ ผลิตสินค้าที่เป็นสินค้าไทยให้คนไทยได้ใช้สินค้าไทยนะครับ การส่งเสริมความรู้การเผยแพร่ความรู้เรื่องภูมิปัญญาไทย การเป็นสมาชิกสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง ในการอนุรักษ์ได้ทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าคุณจะ หาความรู้ ใช้สินค้าไทยนะครับ การเป็นสมาชิกขององค์กร ของชมรมมูลนิธิต่างๆการเผยแพร่ความรู้ต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมทั้งสิ้นนะครับ ตัวอย่างภูมิปัญญาไทยในสมัยสุโขทัยนะครับอย่างเช่นระบบการชักน้ำการเก็บน้ำ การเอาน้ำมาไว้ในบริเวณพื้นที่ของตน แล้วก็การระบายน้ำในช่วงหน้าฝนนะครับ การประดิษฐ์เครื่องปั้นดินเผาเครื่องถ้วยชามนะครับที่ เรียกว่าสังคโลกก็เกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยนะครับอาจจะมีการเลียนแบบหรือว่า ลักษณะที่มาจากเมืองจีนนะครับเครื่องถ้วยชามสังคโลกนะฮะ ก็มีการนำมาประดิษฐ์เป็นของไทยเองนะฮะเป็นเครื่องปั้นดินเผา การประดิษฐ์ตัวอักษรไทยหรือว่าลายสือไทยนะครับก็เกิดขึ้นในช่วงสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช รวมไปถึงบทพระราชนิพนธ์ไตรภูมิพระร่วงนะครับสมัยของสมเด็จ พระมหาธรรมราชาลิไทยนะครับ ในสมัยอยุธยานะครับก็มีการสร้างภูมิปัญญาไทยอย่างเช่นการสร้างสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจ การควบคุมระบบ กำลังพลในสมัยนั้นก็เกิดเป็นระบบไพร่ ซึ่งถือเป็นกลุ่มคน ชั้นล่างนะฮะก็จะมีสองระดับมีชั้นบนกับชั้นล่างถ้าเป็นอย่างในสมัยก่อนเนี่ยก็พูดถึงไพร่ก็คือราษฎรสามัญชนก็เป็นคน กำลังหลัก สำหรับการพัฒนา สมัยอยุธยาในช่วงเวลานั้นนะครับด้านภาษาและวรรณกรรมก็เกิดหนังสือตำราแบบเรียนของเด็กอย่างเช่นจินดามณีนะครับพระมาลัยคำหลวงอย่างนี้นะครับ ศิลปกรรมสาขาต่างๆเช่นเรือนเครื่องสับนะครับจิตรกรรมฝาผนังงานปูนปั้น สิ่งเหล่านี้ถือเป็นภูมิปัญญาไทยที่เกิดขึ้นในสมัยอยุธยา ภูมิปัญญาไทยในสมัยธนบุรีนะครับอย่างเช่นสมุดภาพไตรภูมิฉบับ หลวงนะครับในสมัยธนบุรีซึ่ง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ทรงโปรดเกล้าให้มีการจัดทำขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2319 นะครับ รวมถึงตำราโครงยอพระเกียรติพระเจ้ากรุงธนบุรี นิราศ พระยามหานุภาพที่เสด็จไปเมืองจีนหรือว่านิราศเมืองกวางตุ้งเหล่านี้ก็เป็น ภูมิปัญญาไทยที่เป็นส่วนหนึ่ง นะครับของสมัยกรุงธนบุรีนะครับ ส่วนสมัยรัตนโกสินทร์นะครับอันนี้เนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะมีเยอะนะฮะเพราะว่าในช่วงเวลาต่างๆก็เกิดการพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์ตามลำดับครับตั้งแต่ ในยุครัชกาลที่1นะครับที่มีการสร้าง กรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีนะครับการใช้วรรณกรรมเพื่อปลุกใจ ในการทำศึกสงครามเช่นเรื่องของสามก๊กเป็นวรรณกรรมแปลนะครับในสมัยรัชกาลที่1ราชาธิราชเหล่านี้นะครับ การเก็บภาษีปากเรือนะครับการแพทย์แผนไทยตำราการนวดนะซึ่งก็จะปรากฏหลักฐานที่วัดโพนะครับตำราการนวดต่างๆซึ่งต่อมาก็พัฒนาเป็น ตำรับการนวดไทยนะครับ ปัจจัยที่ส่งเสริมการสร้างสรรค์ วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย ซึ่งก็มีปัจจัยต่างๆที่ อย่างเช่นการได้รับการส่งเสริมจากสถาบันที่สำคัญของชาตินะครับ คนไทยหันมาสนใจเรื่องไทยศึกษา ในสังคมไทยนะครับการส่งเสริมทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในแต่ละท้องที่ทั่วประเทศไทยเนี่ยนะฮะก็มีการท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์ก็มีการพาไปเที่ยว สถานที่ที่เป็นวัฒนธรรมมรดกของไทยต่างๆด้วยรวมไปถึงการจัดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้ด้านวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยนะครับ บุคคลที่ส่งเสริมการสร้างสรรค์ภูมิปัญญาไทยนะครับการสร้างสรรค์ทั้งวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยก็จะขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับบุคคลที่ มีความสำคัญอย่างเช่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในสมัยรัชกาลที่9นะครับซึ่งพระองค์ท่านก็ได้มีบทพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์ที่ ให้คนไทย นะมีความเพียรพยายามนะครับการว่ายน้ำข้ามมหาสมุทร เพื่อให้คนไทยมีความเพียรพยายามนี่คือบทพระราชนิพนธ์เรื่องมหาชนก บทพระราชนิพนธ์เพลงประจำมหาวิทยาลัยเพื่อให้นิสิตนักศึกษารักสถาบันของตนเอง รวมถึงการฟื้นฟูพระราชประเพณีที่สำคัญก็เกิดขึ้นในสมัยของพระองค์เช่นพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับซึ่งก็เป็น พระราชพิธีที่ทำขึ้นในช่วงแรกก่อนที่จะลงมือเพาะปลูกข้าวนะครับ ก็ถือเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเกษตรกรด้วย ก็จะอยู่ในช่วงวันพืชมงคลนะครับทรงมอบแนวทางการช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาให้กับราษฎรในเรื่องของ การดำเนินชีวิตเกษตรกรต่างๆนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถหรือ พระพันปีหลวงในรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็ทรงส่งเสริมให้ชาวบ้านมีรายได้ โดยการจัดให้มีการฝึกงานในศูนย์ศิลปาชีพที่เรารู้จักกันอย่างเช่น ศูนย์ศิลปาชีพพิเศษบางไทรที่อยุธยาก็ถือเป็นศูนย์ฝึกงานนะครับ ตั้งแต่สมัยที่ มีการเริ่มต้นใหม่ๆ แล้วก็ให้ชาวบ้านได้มีอาชีพทำนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทอผ้า การจักสานต่างๆนะครับ ก็เกิดขึ้นนะครับ ทรงส่งเสริมการทอไหมพื้นเมืองในหลายๆภาคนะครับ ทรงจัดตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงนะครับ แล้วก็ทรง สนับสนุนทุนการศึกษาให้กับครอบครัว รวมถึงบิดามารดาของเยาวชนที่ยากจนนะฮะก็สนับสนุนในเรื่องของ เงินสนับสนุนต่างๆด้วยนะครับ ให้มีรายได้มีอาชีพนะครับ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือว่าพระราชมารดาของ รัชกาลที่ 9 นะครับ สมเด็จย่านั่นเองนะครับ ทรงส่งเสริม การศึกษาและปฏิบัติธรรม ทางพระพุทธศาสนานะครับ ทรงอาราธนาสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ปรับปรุงเรียบเรียงหนังสือมิลินทปัญหานะครับ ทรงจัดบรรยายธรรมทางสถานีวิทยุอสพระราชวังดุสิต และการอาราธนาพระสงฆ์ผู้ทรงคุณวุฒิมาบรรยายธรรม ให้แก่ข้าราชการในสำนักพระราชวังครับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ซึ่งพระองค์ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ทรงเป็นแบบอย่างในการอนุรักษ์ภาษาไทยนะครับ ทรงพระราชนิพนธ์หนังสือประเภทต่างๆมากกว่า 100 เล่ม และก็เป็นแบบอย่างในการทรงดนตรีไทยนะครับ ทรงริเริ่มให้มีประเพณีการ ฟื้นฟูประเพณีในช่วงวันวิสาขบูชาครับ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ ซึ่ง ถ้า พูดกันภาษาง่ายๆก็คือท่านเป็น พี่สาวนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ทรงพระราชนิพนธ์ เกี่ยวกับ เรื่องของราชวงศ์ 12 เรื่องนะครับ ทรงเป็นแบบอย่างในด้านของการอนุรักษ์โบราณคดีศิลปวัฒนธรรม และเป็นองค์อุปถัมภ์มูลนิธินาฏยศาลาหุ่นละครเล็กครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าพระองค์ก็เป็น แบบอย่างที่สำคัญนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วย อันนี้ก็เป็น บุคคลตัวอย่างนะครับที่ สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมด้านภูมิปัญญาไทยด้วยนะครับ ปัจจุบันก็เชื่อว่าในทุกๆภาคส่วนนะครับทั้งในส่วนของภาคองค์กรภาคเอกชน รวมถึงภาครัฐก็มีการสนับสนุนและก็ส่งเสริมภูมิปัญญาไทยกันอย่างต่อเนื่องนะครับให้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนะครับ สำหรับ EP ในวันนี้นะครับก็จะทบทวนกันนิดนึงนะฮะสำหรับเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ฟังกันไปนะครับให้ติดตาม ในส่วนของ เนื้อหาใน EP นี้นะครับ EP ที่ 10 ก็ เป็นเรื่องของการสร้างสรรค์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยนะครับการสร้างสรรค์วัฒนธรรมการสร้างสรรค์ภูมิปัญญาไทยตัวอย่างการสร้างสรรค์ตัวอย่างภูมิปัญญาไทยในประวัติศาสตร์ ปัจจัยที่ส่งเสริมการสร้างสรรค์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยรวมไปถึงบุคคลที่ ส่งเสริมการสร้างสรรค์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยด้วยนะครับ สำหรับใน EP นี้นะครับก็หมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณด้วยสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ผมครูเจตนะครับฝาก ให้ทุกท่านติดตาม ที่ YouTube Channel นะครับ Hi Social Channel แล้วก็ที่อีกหนึ่งช่องทางด้วยรวมถึงทาง Hi Social Fanpage นะครับก็ติดตามกันได้ด้วยเช่นเดียวกันขอบคุณ เรื่องราวดีๆแล้วก็ข้อมูลภาพสวยๆตรงนี้นะฮะจากอจท.นะครับนำความรู้สู่สังคมไทยกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับลากันไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ